สวัสดีครับมาพบกับรายการ MetalworkingUpdate นะครับรายการที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารและเก็บความรู้สำหรับงานอุตสาหกรรมตัดเฉือนของเรานะครับวันนี้จะพบกันกับผมนะครับในช่วง Engineer อยากเล่านะครับก็จะมาในส่วนของหัวข้อที่ชื่อว่าวิธีการหาขนาดรูเจาะสำหรับการต๊าปเกลียวก่อนที่จะไปหาขนาดรูเจาะกันนะครับผมอยากจะเกริ่นให้ทุกคนได้เข้าใจก่อนนะครับว่าเกลียวที่เราเจอกันในชิ้นงานปัจจุบันเนี่ยมันมีกี่แบบนะครับหลักๆเลยจากรูปเลยนะครับก็คือจะเป็นเกลียวนอกกับเกลียวในตัวชิ้นงานนะครับก็ใช้คำว่ายังไงดีตัวผู้กับตัวเมียสกรูหรือน็อตนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเน้นหลักๆเลยนะครับก็คือในการทำเกลียวในนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของการหาขนาดของรูเจาะนะครับผมอยากจะเน้นย้ำให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจถึงปัจจัยในการทำงานที่จะส่งผลต่อคุณภาพของเกลียวก่อนเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับว่าชิ้นส่วน ไม่ใช่ชิ้นส่วนชนิดของวัสดุชิ้นงานตรงนี้มี คุณสมบัติโดยตรงเลยนะครับในเรื่องของความแข็งแรงของเกลียวเนาะถ้ายกตัวอย่างอลูมิเนียมกับเหล็กชุบแข็งเนี่ยความแข็งแรงของเกลียวจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มีผลโดยตรงข้อที่2นะครับความเร็วที่ใช้ในการตัดเฉือนต้องมีความเร็วที่เหมาะสมด้วยเพราะว่าคุณภาพงานผิวงานเนี่ยก็จะออกมาดียิ่งขึ้นนะครับข้อที่3นะครับชุดจับยึดดอกต๊าปหรือ taper holder ตรงนี้ให้ความแข็งแรงของมันเนี่ยมีผลโดยตรงต่อคุณภาพงานอย่างแน่นอนนะครับแล้วในกรณีที่ ทำงานยากๆขึ้นหรือต้องจับลึกมากขึ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำงานให้อย่างดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่4นะครับประเภทของดอกต๊าปตรงนี้มีผลโดยตรงอยู่แล้วนะครับซึ่งผมเคยได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของการใช้งานดอกต๊าปแต่ละประเภทนะครับก็ไปตามดูได้กันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ข้อที่5นะครับขนาดของรูเจาะตรงนี้ก็คือจะเป็นหัวข้อหลักที่เราจะคุยกันวันนี้เลยเพราะว่าหลายๆคนยังจะเข้าใจผิดสำหรับเรื่องนี้อยู่นะครับข้อที่6นะครับปัจจัยที่6ก็คือในเรื่องของชนิดของน้ำยาหล่อเย็นข้อที่7นะครับในเรื่องความลึกของรูเกลียวตรงนี้ก็คือความสามารถในการทำเกลียวต่างๆเนี่ยมีผลโดยตรงอยู่แล้วนะครับ จากปัจจัยที่ได้บอกไปนะครับก็วันนี้เราจะมาเน้นในส่วนของการหาขนาดรูเจาะนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าทำไมถึง มาเน้นย้ำเรื่องนี้เพราะหลายคนยังเข้าใจผิดและยังใช้วิธีการแบบ ทำคร่าวๆหรือบอกต่อกันมาที่ผ่านมานะครับอาจจะยังไม่ถูกต้อง 100% วันนี้ผมก็อยากจะมาตีแผ่ในข้อมูลตรงนี้ละกันแต่เคยไหมครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะถ้าวันนี้ถ้าเราเจาะใหญ่เกินไปเป็นยังไงครับ เกลียวของเราที่จะได้นะครับขนาดของเกลียวที่เราจะได้คือยังไงครับ เกลียวของเราก็จะตื้นๆเนาะเพราะว่าดอกสว่านมันใหญ่เกินไปไงความแข็งแรงของเกลียวก็อาจจะน้อยลง แต่อีกในกรณีหนึ่งนะครับในฝั่งตรงข้ามถ้าเราเจาะเล็กเกินไปครับจากรูปเห็นไหมครับว่า ถ้าเราเจาะเล็กเกินไปเกิดอะไรขึ้นครับเกลียวที่มันจะต้องอัดลงมาทำงานเนี่ยเขาก็จะทำงานหนักมากขึ้น แล้วอาจจะส่งผลต่อคุณภาพเกลียวอาจจะทำให้เกลียวแตก ผิวไม่สวยก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับรวมไปถึงแม้กระทั่งดอกต๊าปหักกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเรามาดูกันซิว่า วิธีการหาขนาดของรูเจาะเนี่ยมีแบบไหนบ้างผมให้ไว้2อย่างเลยนะครับแบบ เข้าใจพื้นฐานและแบบรวบรัดแล้วกันวิธีการแรกเลยนะครับวิธีการของการคำนวณวันนี้ผมจะมียกตัวอย่างการคำนวณนะครับอยู่ใน2กลุ่มของดอกต๊าปของเกลียวด้วยกันนะครับเกลียวประเภทแรกนะครับก็คือในส่วนของเกลียวเมทริกนะครับตรงนี้นะครับก็คือ จากสูตรนะครับก็คือขนาดของรูเจาะจะเท่ากับขนาดของเกลียวลบด้วยระยะพิษนั่นเองซึ่งตรงนี้จะคำนวณกันง่ายๆเลยจากตัวอย่างนะครับ เราต้องการต๊าปเกลียว M6 คูณ1นะครับระยะพิษคือ1เนาะแล้วเราจะต้องเจาะดอกสว่าน diameter เท่าไหร่ครับแทนค่าที่สูตรเลยก็คือ ดอก M6 นะครับก็คือ6ลบด้วยระยะพิษก็คือ1ก็เท่ากับ5นั่นเองนะครับสำหรับงานนี้ก็ ง่ายๆเลยครับการเตรียมดอกสว่านก็คือ diameter 5นั่นเองแล้วในกรณีที่ถ้ามันเป็นตัวเลขไม่ลงตัวล่ะครับยกตัวอย่าง M8 คูณ 1.25 เราควรจะเจาะเท่าไหร่ดีเราหักลบกันแล้ว8ลบ 1.25 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 6.75 ถูกไหมครับทั้งนี้เราควรจะเลือก diameter เท่าไหร่ครับถ้าในกรณีที่งานไม่ได้ซีเรียสมาก เราอยากจะไปหาดอกสว่านง่ายๆตามท้องตลาด ผมแนะนำนะครับก็คือเป็น diameter 7นั่นเองนะครับแต่เปอร์เซ็นต์เกลียวที่เราได้ยอดเกลียวมันก็อาจจะไม่ได้เต็มสมบูรณ์แบบ 100% นะครับตรงนี้เนาะก็แต่ในกรณีที่จะไปเจาะ diameter 6ได้ไหม 6.5 ได้ไหมตรงเนี้ยเกลียวมันจะแน่นเกินไปอย่างที่บอกครับพอรูมันเล็กเกินไปเนี่ยเกลียวมันอาจจะทำให้เกลียวแตกหรือดอกต๊าปหักได้นะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ เกลียวประเภทที่2นะครับเป็นเกลียวอเมริกันก็คือเกลียวนิ้วนั่นเองสิ่งที่มันจะเพิ่มเติมขึ้นมาก็โดยรากของสูตรนะครับไม่ได้ต่างกันเนาะก็คือขนาดของรูเจาะเนี่ยเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของเกลียวลบด้วยระยะพิษแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับงานที่เป็นเกลียวนิ้วนะครับเวลาเขาเขียนในไซส์ของดอกต๊าปเนี่ยเขาจะพูดถึงระยะเกลียวที่เกิดขึ้นเนี่ยต่อระยะ1นิ้วดังนั้น เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับก็คือตัวอย่างเราต้องการต๊าปเกลียว ขนาดนะครับ5/8 นิ้วนะครับขีด11 UNC นะตรงนี้แสดงว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับใน1นิ้วเนี่ยเราต้องการ11เกลียวถูกไหมครับ 11 เกลียว ดังนั้นว่าแทนค่าในสูตรเลยนะครับ5/8 ลบกับ1/11 คือขนาดของเกลียวเนาะจำนวนของเกลียวต่อ 1 นิ้ว เท่ากับได้เท่าไหร่ครับ ได้มาเท่ากับ 0.534 นิ้ว แต่เนื่องจากก่อนว่าพอเราไปหาในท้องตลาดแล้วเนี่ยที่จะเอาไซส์ขนาดนี้นะครับก็มันก็หาค่อนข้างยากเนาะดังนั้นว่าเราก็เลยไปหาระยะที่มันใกล้เคียงกันจริงๆ ก็คือจะได้อยู่ในที่ 0.531 นิ้ว ก็คือดอกสว่านขนาด 17/32 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็รากของการคำนวณ อันนี้เป็นการคร่าวๆนะผมใช้คำว่าคำนวณคร่าวๆ แต่ผมเข้าไป search หาข้อมูลจากทางผู้ผลิตนะครับ ก็คือเจ้านี้ก็เป็นอะไรที่เราทำงานด้วยกันกับเขาอยู่แล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ เขาจะมีค่ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ที่ เวลาเราคำนวณขนาดของเกลียวเนี่ย มันจะมีของเปอร์เซ็นต์เกลียวที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากงานแต่ละประเภทเนี่ยต้องการความแข็งแรงของเกลียวที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นถ้าจะต้องการคำนวณให้เป๊ะมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องมีค่าคงที่ค่าหนึ่งที่เข้ามาทำงานนะครับ จากตัวอย่างนี้เลยนะครับ ผมไปดึงมาจากแคตตาล็อกของเขาเลยนะครับ ก็ เปอร์เซ็นต์เกลียวนะครับ เราจะคำนวณได้เท่ากับ ขนาดของเกลียวนะครับ ลบด้วยระยะของ diameter ของรูเจาะนะครับ หารด้วย 2 คูณกับค่าคงที่ตรงนี้นะครับ ก็คือค่า h ตรงนี้นะครับ โดยทางผู้ผลิตเจ้านี้เนี่ยเขามีค่าคงที่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็แค่แทนสูตรเลย ว่าเราต้องการเกลียวเท่าไหร่ แล้วต้องการรูเจาะออกมาเนี่ยควรจะมีขนาดเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เรามีสิ่งที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือวิธีแบบรวบรัดเลยนะครับ ผมไปดึงมาจากแคตตาล็อกของผู้ผลิตเจ้าเดิมนะครับ ตรงนี้นะ สังเกตดูนะครับว่ายกตัวอย่างนะครับ M4 คูณ 0.7 นะเขาจะบอกขนาดของรูเจาะไว้เลยนะครับว่า ถ้าหากเราต้องการ เกลียวเปอร์เซ็นต์เกลียว 100% 90% 80% 70% เนี่ยจะต้องมีขนาดเจาะเท่าไหร่บ้าง ดังนั้นว่าเราก็ไปเลือกช่วงของขนาดเกลียวที่เราต้องการนะครับ จากสเปคที่เรา control เนาะบางคนในที่นี้อาจจะเป็น engineer น้องใหม่ที่เข้ามาดูแลงาน ก็อาจจะต้องคำนวณให้มันเป๊ะๆมากขึ้น หรือใช้งานขนาดที่ถูกต้องและแม่นยำนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาดึงข้อมูลจากแคตตาล็อกไปใช้งานได้เลย โดยเฉพาะในแคตตาล็อกตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกถึงขนาดของ minor diameter ด้วยของดอกต๊าปของเกลียวของเรานะครับ ซึ่งค่านี้ก็มีความสำคัญอย่างเช่นเดียวกันนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ของ เนื้อหา ทั้งหมดของ ขนาดของรูเจาะนะครับ ที่ผมไปดึงข้อมูลมาจากทางผู้ผลิตเจ้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้สำหรับทุกคนไปดาวน์โหลดใช้งานได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เองเนี่ยผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าทุกคนจะได้เข้าใจในวิธีการคำนวณหาขนาดของรูเจาะมากขึ้นนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้เองผมขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ MetalworkingUpdate นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางออนไลน์ของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารรวมถึงสาระดีๆจากทางพวกเราครับ